สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ชื่อ
ดูจากประวัตินะชื่อน้องมอสใช่ไหมครับเรา ครับ แล้วได้ข่าวว่ามีความสามารถพิเศษหน้าตาเกาหลีงี้เต้น cover ใช่ไหมครับ อ๋อ
พูดไม่เป็นเหรอคะ
เสียงแหบเสียงแหบ งั้น เต้นเลยละกันนะ
ดวงตาของฉัน
สุดยอดมากเลยครับที่มาอยู่ตรงนี้
โอเคค่ะโอเคโอเคโอเค
เออ พอแล้วพอพอ ได้
น้องเขาเตรียมพร้อมดีมากเลย
เอามาเล่าขึ้นมาบนเวทีได้
อ่ะ
เชิญสามคนจ้ะ เดี๋ยวพี่จะให้ซันเป็นคนตัดสินนะว่าจะเลือกใคร
ผู้ที่กล่าวหมายเลข ก้าวมาข้างหน้านะคะ
ครับ อ่ะก็ในวันนี้นะครับมีคนอยู่ก็ต้องมีคนไปนะครับ หมายเลข 1ครับคุณอติพันธ์ก้าวมาข้างหน้าครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับคุณไม่ได้ไปต่อนะฮะ เบอร์2เบอร์ 3ก้าวมาข้างหน้าครับ ยินดีด้วยครับคุณสองคนได้ไปต่อนะครับ
ที่พูดกันต้องบอกเลยนะ ใช่ไหม